ครับ ก็จะมีให้เลือกเหมือนกันนะครับ มีเลือกเป็นบล็อกเชนนะครับ กับเลือกเป็น FaucetPay นะครับ ก็ FaucetPay นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เราล็อกอินครั้งแรกเราใส่เป็นอีเมล FaucetPay หรือว่า เราใส่เป็นที่อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาอยู่ในช่องของ PeAui ADA
วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ แพลตฟอร์มนะครับสำหรับการขุดเหรียญ BNB หรือ Binance Coin นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่า xbnb.app นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์นะครับ ไม่ใช่แอปพลิเคชัน หรือว่า ต้องโหลดแอปอะไรยังไงไม่ใช่นะครับ เป็นเว็บไซต์นะครับ ต้องกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ก็ลิงก์นะครับเว็บไซต์ก็จะอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ของกลุ่ม Telegram นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ของการสมัคร Wallet ต่างๆนะครับ ก็นะครับเบื้องต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำที่อยู่นะครับมาใส่ ในช่องนี้นะครับ ก็คือเป็นที่อยู่ address ของBNB Smart Chain นะครับ BEP 20นะครับ จะนำมาจากFaucetPay ก็ได้นะครับ หรือจะนำมาจากBinance App ก็ได้นะครับ หรือ จะนำมาจาก อื่นๆ ก็คือแพลตฟอร์ม ในการเก็บเหรียญอื่นๆ ก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นที่อยู่ BNB Smart Chain นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปที่หน้าล็อกอินก่อนแล้วกันนะครับ ก็นะครับของผมสำหรับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นที่อยู่ BNB Smart Chain ของ Binance TH นะครับ ก็กด Start Mining Now ไปเลยนะครับ ก็ล็อกอินนะครับ Success นะครับ เบื้องต้นนะครับก็จะมาอยู่ที่หน้าของแดชบอร์ดนะครับ ก็ จะเป็นกำลังขุดฟรีนะครับ เขาจะให้มานะครับ10 terahash นะครับ ก็จะขุดได้วันละ 0.00003 คือ 06 ตัวแล้วก็ 30136 นะครับ ก็จะได้วันละประมาณเท่านี้นะครับ ต่อวันนะครับ ก็ ตรงหน้าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ ก็จะมี reward สำหรับ เพิ่มกำลังขุดนะครับ โดยการเขาเรียกว่าตอบแบบสอบถามนะครับ แต่ว่าก็ต้องตอบแบบสอบถามให้ตรงใจของแพลตฟอร์มของเขาด้วย บางทีถ้าเราตอบไม่ตรงใจก็คือเราก็ไม่ได้รางวัลนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับผมก็เคยตอบแบบสอบถามไปแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้รางวัลนะครับ ก็เสียเวลาไปเปล่าๆนะครับ ก็ ข้ามไปที่deposit นะครับ เมนูของ deposit นะครับ deposit ก็จะเป็นที่อยู่ในการฝากเหรียญนะครับ ก็จะมีที่อยู่เดียวนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ BNB Smart Chain นะครับ ก็คัดลอกที่อยู่นี้นะครับ ฝากเหรียญ BNB เข้ามานะครับสำหรับที่เราจะซื้อเหรียญเอ้ยไม่ใช่สำหรับที่เราจะซื้อกำลังขุดเหรียญนะครับ ก็ ข้ามไปที่เมนูของ Buy Power ก็คือซื้อกำลังขุดกันก่อนนะครับ ก็การซื้อกำลังขุดนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 100 terahash นะครับเขาก็จะมีโบนัสบวกให้ 64 terahash นะครับ เราก็จะจ่ายอยู่ที่ 0.001 นะครับ BNB นะครับ ก็จะได้ 180%นะครับ ก็แผนอื่นๆก็ลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาจริงๆแล้วนะครับจากเปอร์เซ็นต์APR ตรงนี้ก็ดูก็รู้แล้วนะครับว่าทรงไหนนะครับ ก็คือถ้าเป็นการลงทุนจริง ๆ ตามระบบนะครับ มันจะไม่มีทางนะครับ ที่เราจะได้กำไร100%หรอกครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันเสี่ยงนะครับ ก็ก่อนที่จะข้ามไปจุดอื่น ผมก็ขอเตือนก่อนแล้วกันนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ควรศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับ ก่อนตัดสินใจการลงทุนนะครับ เพราะท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวนนะครับ ก็สำหรับแพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มการลงทุนที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับสำหรับใครที่คิดอยากจะลงทุนนะ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากลงทุนนะครับ อยากจะเป็นสายฟรีนะครับ ก็สามารถขุดได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับในการขุดสักนิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงเลยผมว่าน่าจะเยอะเลยแหละครับสำหรับการขุดนะครับสำหรับโค้ด referral นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบไปที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็มาถึงเมนูของ withdraw นะครับ withdraw นะครับ ก็ถอนเครือข่ายเดียวแน่นอนนะครับ ก็ว่าเป็นเครือข่าย Network BNB Smart Chain นะครับ ก็จะมีให้เลือกเหมือนกันนะครับ มีเลือกเป็นบล็อกเชนนะครับ กับเลือกเป็น FaucetPay นะครับ ก็ FaucetPay นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เราล็อกอินครั้งแรกเราใส่เป็นอีเมล FaucetPay หรือว่าเราใส่เป็นที่อยู่ที่เราคัดลอกมาจาก FaucetPay นะครับ ถ้าเป็นที่อยู่คัดลอกมาจาก FaucetPay ผมว่าก็อาจจะเลือกเป็น FaucetPay ได้นะ แต่ไม่แน่ใจอ่ะ ผมว่าเอาเป็นที่อยู่บล็อกเชนดีกว่านะครับ เพราะเราใส่ที่อยู่บล็อกเชนนะครับ เราก็ต้องเลือกเป็นบล็อกเชนนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ 0.00005 นะครับ ก็คือ 0 4 ตัวแล้วก็ 5 นะครับสำหรับผมที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือยังถอนไม่ได้นะครับ ถ้าขุดฟรีก็ต้องยาวๆไปนะครับ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.000003 นะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็กดแก้ captcha ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด withdraw นะครับ ก็สำหรับการถอนผมไม่แน่ใจว่าเร็วไหมก็น่าจะขึ้นอยู่กับบล็อกเชนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการถอนแล้วก็การฝากเหรียญเข้ามาลงทุนซื้อกำลังขุดนะครับ แล้วก็ลิงก์ referral code นะครับ ก็กลับมาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นการตอบแบบสอบถามนะครับ ก็ผมเคยตอบแล้วแต่ผมไม่ได้กำลังขุดอะไรเลยนะครับ ผมก็มองว่าขี้เกียจนะครับขี้เกียจที่จะตอบคำถามแล้วก็ลงทุนลงทุนเลยดีกว่านะครับ ข้ามไปลงทุนเลยดีกว่า แต่ในคลิปนี้ผมจะยังไม่ลงทุนนะครับ ผมแค่มาแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับสำหรับใครที่สายฟรีนะครับ ก็ลองเข้าไปตอบแบบสอบถามต่างๆ พวกนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงก็อาจจะได้กำลังขุดมาก็ได้ ส่วนแผนการลงทุนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขุดนานแค่ไหนอะไรยังไง ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าผมลงทุนแล้ว ขุดนานเท่าไหร่ อันนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน ผมอาจจะทำเป็นช็อตนะครับ อาจจะทำเป็นช็อตไม่กี่นาทีนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง PeAui ADA ของผมไปด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะมาอัปเดตในครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย